สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันอังคารที่ 18 มกราคม 2022 นะครับ เราจะมาวางแผนนะครับในการเทรดใน ระบบของตัว Fusion Semi Auto นะครับใน Time Frame ของ M30 นะครับ ใน Time Frame M30 นั้นคู่แรกนั้นเราไปดูในส่วนของทองคำนะครับ ทองคำนั้นเมื่อวานนี้ตลาดของอเมริกาหยุดนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ วันนี้นะครับทองคำเรามา ดูใน ทรงของเขาก่อนนะครับ ทองคำนั้นทำกรอบ sideway ไว้นะครับทำกรอบ sideway ไว้ เพราะฉะนั้นในเหตุในกรอบ sideway นั้นเราจะต้อง รอสัญญาณนะครับ ให้ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน แล้วมีสัญญาณกลับตัวมาเราจะ sell ลงมานะครับ หรือลงมาทดสอบแนวรับ แล้วมีสัญญาณ buy เราจะ buy กลับไปนะครับทองคำนั้นเป็นกรอบ sideway เราจะรอเล่น buy low sell high ในกรอบ sideway นะครับ เรามาดูคู่ของ AUD USD นะครับ AUD USD นั้นใน Time Frame M30 นั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรน ขาลงอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังสร้างกรอบ sideway อยู่ โดยมีแนวรับสำคัญนั้นอยู่ที่ swing high นี้นะครับ swing high ด้านบนแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือ swing low ชุดนี้ก่อนหน้าเขานะครับ นี่ชุดนี้จะเป็นชุดที่เป็นแนว ต้านสำคัญของตัว AU นะครับ ดังนั้นตัว AU นั้นเรายังจะดักเล่นฝั่ง sell อยู่นะครับ ดังนั้นเมื่อ AU นั้นสามารถสวิงขึ้นไปทำ swing high ขึ้นไปได้นะครับ เราจะรอสัญญาณ sell นะครับ เราจะรอสัญญาณ sell จากตัว confirm นะครับ จากตัว confirm จากตัวของ confirm นะครับ แล้วเราจะดักสัญญาณ sell ลงมานะครับโดยมี ระยะทำกำไรนะครับอยู่ที่ swing low ด้านล่างนี้ ดังนั้นเนี่ยตัวของ AU นั้นในตัวของ AU ใน Time Frame M30 นั้น ภายในเนี่ยเริ่มจะทำกรอบ sideway นะครับ เริ่มทำกรอบ sideway แต่เทรนของเขานั้นยังเป็นเทรนแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเราจะรอให้ตัวของ AU นะตัวของ AU นั้น วิ่งขึ้นทำ swing high นะครับ และเราจะรอสัญญาณในการ sell ลงมานะครับ จากตัวของ confirm นี่คือแผนของตัว AU ในวันนี้นะครับ เรามาดูแผนของตัว GBP USD ในการวางแผนเทรดวันนี้เราจะเห็นว่าตัวของ GU นั้นนะครับ ตรง swing low นะครับ ยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่ โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ swing low ตรงนี้แล้วก็ swing high ด้านบนที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ เราจะเห็นว่าตัวของ GU นั้นนะครับ ได้เป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ ตอนนี้ทดสอบกำลังจะ break เส้น trend line โดยมีแนวต้าน อีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นแนวต้านที่เรามองเห็นในจุดที่เราจะทำกำไรนะครับ ดังนั้นตัวของ GU ถ้าเราดูในส่วนของโมเมนตัมเราจะเห็นว่าเกิดสัญญาณของ Divergence ที่ Time Frame M30 นะครับ ดังนั้นตัวนี้มีโอกาส ซึ่งจะขึ้นไปเคลียร์ของ Divergence ของ M30 ก่อนนะครับ ดังนั้นตัวของ GU เนี้ยเราจะรอสัญญาณ sell จากสัญญาณของตัว Confirm เมื่อสามารถ swing high ขึ้นไปได้ แล้วมีสัญญาณนะครับในการกลับตัวนะครับ ให้ sell เราจะ sell GU ลงมานะครับ ในรอบนี้ ตัว USD JPY USD JPY นะครับ แนวโน้มใน Time Frame M30 เราจะเห็นว่านะครับได้ทำ swing high สูงขึ้นแล้วติดแนวต้าน ดังนั้นชุดนี้นะครับ ชุดนี้นั้นเราจะเห็นว่าเริ่มทำกรอบติดแนวต้านชุดนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะทำราคา สูงกว่าแนวต้านสำคัญตัวนี้ได้ แต่เรื่องตัวของ UJ นั้น ยก swing high ขึ้นนะครับ เราจะ sell GU ณจุดนี้UJ ณจุดนี้นะครับ และมีสัญญาณ SL นั้นอยู่ที่ประมาณ 280 จุดจาก swing high ชุดนี้ ดังนั้นตัวของ GU นะครับ ไอตัวของ UJ ตัวของ UJ นั้นเราจะมองว่าอาจจะออกรูปแบบในกรอบ sideway ที่เป็น sideway แบบกว้างแบบนี้นะครับ ดังนั้น เราจะเล่นจังหวะ sell ของตัว UJ นะครับ ตัว UJ เราก็จะใส่สัญญาณ sell ตอนนี้ได้เลย เพราะมีสัญญาณ sell อยู่แล้ว เราจะเห็นว่า SL นั้นอยู่ที่ 280 จุด นะครับระยะ TP นั้นเราก็จะอยู่ที่ 1 ต่อ 2 ก็ประมาณ 560 จุด เราจะใช้ตัวของ EA นะครับในระบบของตัว Fusion เป็นตัวคำนวณความเสี่ยงทั้งหมดนะครับในการควบคุมความเสี่ยงของเรา ผมจะใช้ความเสี่ยงอยู่ที่ 1%นั่นคือ lot size ที่เราจะได้นั้นก็จะเป็น lot size อยู่ที่ 0.04 เราจะทำการ sell ตรงนี้ลงไปนะครับ แต่ถ้าตัวของ UJ สามารถทำ swing high ขึ้นไปสูงได้นะครับ จนทดสอบเส้นตัวนี้ได้ เราก็จะรอสัญญาณที่เป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นที่ชัดเจน อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เราดักสัญญาณ sell ของตัว UJ ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัว ชุด คู่ของ U แคนาดาต่อนะครับ U แคนาดานะครับใน Time Frame M30 นั้น นะครับ เมื่อวานนี้ยังเป็นแนวโน้มของเทรน ขาขึ้นอยู่นะครับแล้วไม่สามารถทำไปได้นะครับ เกิดการ sideway กลับมา ลงมาทดสอบแนวรับของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว U แคนาดานะครับ ตัว U แคนาดานั้นเนี่ยมันออกกรอบในรูปของ sideway นะครับ ดังนั้นเราจะเทรดนะครับในส่วนของการเทรดแบบ buy low sell high ดังนั้นตัวของ U แคนาดานั้นเดี๋ยวลงมาทดสอบ swing low นะครับ แนวรับด้านล่างนี้ แล้วมีสัญญาณกลับตัวเราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับ ตัวของ U แคนาดาเพราะออกในรูปแบบของ sideway นะครับเราจะเล่นในจุดของ buy low sell high ตอนนี้สังเกตว่าเริ่มจะเบรกชุดตัวเขาเองลงมา แต่มีโอกาสที่จะมาติดโซนนะครับกรอบด้านล่างนี้นะครับ กรอบด้านล่างที่เป็น swing low แนวรับสำคัญที่เขาดักเอาไว้อยู่นะครับงั้นเราจะเล่น <coughs> ในสัญญาณที่เป็นกรอบ sideway ก่อน จนกว่าจะหยุด swing low นะครับ ถ้าหลุด swing low เราถึงจะเปลี่ยนเป็นเล่นหน้า sell ต่อนะครับ U โซU ฟรังนะครับ หรือ U สวิของเรานั้น ก็ออกกรอบ sideway เช่นเดียวกัน ตัวนี้กรอบแคบนะครับ กรอบแคบ กรอบแคบเกินไปนะครับ เราจะยังไม่เทรดเดี๋ยวรอให้เขาทำสัญญาณก่อนนะครับ ส่วนตัว NZD USD หรือ NU ของเรานั้นนะครับ ใน Time Frame M30 นั้นเราจะเห็นว่าเริ่มทำกรอบ sideway เช่นเดียวกัน ดังนั้น เดี๋ยวเราแต่กรอบมันเป็นกรอบที่แคบ ดังนั้นเราจะรอให้ตัวของนะครับ ตัวของ NZD นั้นขึ้นไปทำ swing high ก่อนนะครับ โดยที่แนวโน้มหลักของเขาเนี่ยเป็นแนวโน้มที่เทรนเป็นเทรนขาลง แล้วตัวของนะครับ M30 นั้นตัวโมเมนตัมนั้นเกิดสัญญาณที่เป็น divergence นะครับ เกิดสัญญาณที่ออกมาเป็น divergence แบบนี้ ดังนั้นตัวของ NU นั้นเราจะรอให้ขึ้นไปทำ swing high K divergence และมีสัญญาณ sell ลงมาเราจะ sell ลงมานะครับ โดยเรามีแนวต้านสำคัญแนวต้านสำคัญนะครับอยู่ที่ swing low นี้ครับดังนั้นตัวของ NU นั้นจะเป็นโซนที่เราหาจังหวะ sell ทั้งหมดนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นนะครับแผนการเทรดในระบบของตัว Fusion ที่ Time Frame M30 นะครับ ในรอบของวันนี้